วันนี้ผมจะมาทำการสอน การซื้อ ของ บน Autonet นะครับผม การซื้อของออนไลน์บน Autonet ครับ ซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ Autonet พิมพ์ไปเลย นี่ครับผมมาแล้วอันแรกกดเลยครับ นี่นะครับ หน้าของมัน หน้าเพจมันมี สินค้าลดมากมายนะครับ ตอนนี้ Core ไอ เก้า ลดอยู่ ลดจากราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เป็น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับผม มี ของลดมากเลยครับ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ทางร้านเขาได้ทำการจัดผลงานเอาไว้นะครับ นี่จัดสเปคคอม นี่ครับผม ว้าว เขา จัดสเปคคอมเอาไว้นะครับ เราถูกใจอันไหนเรา กดได้เลยนะครับ เราจะไปดูว่าเขาข้างในมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองกดสักอันหนึ่งดูก่อนนะครับ นี่ครับผม ว้าว สวยมาก ลองดูรูปก่อนนะครับ นี่ครับ ส่วนประกอบมันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างนะครับ คอมประกอบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ Intel Core ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ นี่ครับ นี่คือยกตัวอย่างอันแรกนะครับ เดี๋ยวลองไปดู หน้าจอแล้วกันครับผม เดี๋ยวมีให้เลือกมากมายเลยครับ นี่ครับ มีอุปกรณ์สำรองไฟก็มีครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอก่อนนะครับ เลื่อนเลยครับ หน้าจอก็มีมากเลยครับ เดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อนนะครับ ชอบอันไหนดูอันไหนกดได้เลยนะ สมมติผมจะเลือกซื้ออันนี้ ผมดูแล้วผมก็แคปหน้าจอไว้ครับผม นี่ครับ มีรายละเอียดบอกราคาบอก ตรงเราก็แคปหน้าจอ หรือแคปชื่อรุ่นก็ได้ครับผมแคปตรงนี้เอาไว้ แล้วเราก็ทำวิธีทำการซื้อโดยการคุยกับ เจ้าของโดยตรงเลยครับ นี่ครับผม เจ้าของเขามีบอกเลยครับมี Intel บอก ร้านเปิดทำการกี่โมงกี่โมงเขามีบอกเลยครับมีที่อยู่ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตครับผม อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับไม่ต้องกลัวเขาโกงครับผมเพราะ มีรีวิว เยอะเลยครับ รีวิวเลยครับอันนี้เป็นหน้าเฟซแล้วนะครับรีวิวว่า บริการดีมากครับตอบไวได้ใจครับ หน้าหลักเขานะครับ นี่ครับ มีอุปกรณ์มากมายมีราคาบอกทางหน้า Facebook หรือไม่ก็ ติดต่อเขาโดยตรงเลยครับทางนี้ครับผม นี่ครับ นี่เห็นไหมครับมีเทลบอกด้วยโทรเขาโดยตรงได้เลยครับ อันนี้มันหน้าร้านจะอยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับ ชั้นสอง โอเค สำหรับ วันนี้ผมก็มาสาธิตวิธีการสอน การซื้อของ บนเว็บ Autonet แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ